สวัสดีครับ ผมวนันจาก พี พี ทอรานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าบรรยากาศแล้วหรือเป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็เป็นช่วงวันเปิดเทอมนะครับผมคือวันที่หนึ่งธันวานะครับผม ก็ก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยผมต้องมีการเตรียมหนังสือก่อนนะครับ ก็คือผมเตรียมหนังสือตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ ก็คือในวันที่ สามสิบนะครับสามสิบพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยก็คือวันที่สามสิบเนี่ยคือผมก็ซัก ซักชุดทั้งหมดซักชุดที่จะไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็กระเป๋าไปด้วยนะครับ คือในความเป็นจริงนะคือกระเป๋าเนี่ยมันแบบว่า ฝุ่นแบบหนามากๆเลยนะ ผมก็เลยว่ามาซักแล้วก็เออปรับสภาพก็กลายเป็นเหมือนเดิมเลยเหมือนได้ซื้อมาใหม่นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยผมก็เอาหนังสือพวกเอกสารชีตอะไรพวกนี้นะครับ อุปกรณ์การเรียนทั้งหมดนะครับ เก็บใส่กระเป๋าทั้งหมดเลย นะครับ ก็จัดตารางสอนเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ก็จัดเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่กระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะเอาเสื้อนะเอาเสื้อที่จะไปโรงเรียนนะครับ ก็ ชี้ให้ดูก่อนว่าอันนี้มีผมมีสกูตเตอร์กับจักรยานแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> มีแค่นี้แหละ ครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการอ๋อแล้วก็มีน้องเหมียวมาด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการไปโรงเรียนนะครับ ก็พอผมถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมขึ้นลิฟต์มานะครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะครับ จนถึงชั้นห้านะครับ ห้องเรียนผมนี่คืออยู่ชั้นห้านะครับ แล้วก็ อยู่ในตึกตึกหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ผมเล่าแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนนั้นนะคือโอ้โห เย็นมากๆนะครับผมอุณหภูมิตอนนั้น ยี่สิบสาม องศา ยี่สิบสอง องศานะครับ ตอนนั้นก็ ในห้องในห้องผมเนี่ยคือยังไม่มีใครมานะครับ ตอนนั้นประมาณอ่า หกโมงกว่าๆนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดู อันนี้คือในห้องผมนะครับ ที่เป็นแบบใช้ประจำเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังหาไฟอยู่นะครับ ตอนนี้หาไฟไม่เจอนะครับ ก็ หาเรื่อยๆครับ ก็ ถือไม่ใช่ว่ารูปเขามั่วๆนะ ไม่ใช่นะ ก็เป็นแบบที่ประจำนะ อันนี้คือผมเปิดไฟเรียบร้อยนะครับ ห้องเรียนผมนะครับ ก็จะไปเน้นเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะครับ เรื่องป่าหิมพานต์อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ก็ยังจัดโต๊ะเรียนนะครับ มันเป็นแนวเหมือนโต๊ะสอบอยู่เหมือนเดิม ยังเป็นโต๊ะสอบอยู่นะครับ แล้วก็มาโรงเรียนนะครับ ในการมาเรียนของผมเนี่ยคือไม่ถึง สิบห้า คนนะครับ ไม่ถึง สิบห้า คนนะครับ อันนี้จะให้อ่าพอผมเปิดหน้าต่างนี่คือโอ้โหหนักกว่าเก่าอีกครับโอ้โหลมแบบ ลมพัดมาหูเย็นมากๆนะครับ อันนี้คือให้ดูผลงานนะครับ ที่ติดไว้ตรงหน้าต่างนะครับ ก็คนในห้องทำเขาทำกันแน่นะครับ ก็โอ้โหถือว่าสวยมาก ไม่ใช่ว่าถือไม่ใช่ถือว่าสวยมากๆ สวยจริงๆเลย อันนี้คือ ชื่นชมคนในห้องนะครับ ที่ ช่วยกันทำกันนะครับ ก็ปกติว่าผมนั่งแถวไหนนะครับ ปกติผมจะนั่งอยู่แนวหน้าอยู่แล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นส่วนของโต๊ะของอาจารย์นะครับผม นี่ปกติผมจะนั่งโต๊ะแล้วก็จะเป็นโต๊ะนี้นะครับผม แล้วก็ ตั้งแต่บ้านเนี่ยผมไม่ไม่ได้กินข้าวที่บ้านเลยนะครับ ผมก็ต้องซื้อมากินนะครับผม ก็ซื้อพวกข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็พอแบบประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆแล้วก็เพื่อนเริ่มเข้ามาในห้องเรื่อยๆมานะครับ อันนี้ก็คือยังไม่หมดนะครับ ก็สรุปว่าผมได้มาโรงเรียนนะครับรวมกับเพื่อนนะครับ ทั้งหมด สิบ คนด้วยกันนะที่มาโรงเรียนนะครับ เฉพาะในห้องผมนะ นี่คือในส่วนของข้างนอกนะที่ผมเคยให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่ผมได้รับบทบาทนะครับ มาเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเลขานะครับ ผมเพราะว่าหัวหน้าห้องก็อ่าไม่ได้อยู่เลขที่เดียวกันกับผมไม่ได้อยู่เลขที่แบบเลข คู่อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะเพราะผมเป็นเลขคี่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ เดินเรียนนะครับ เดินเรียน ก็เดินกับเพื่อนนะครับ เพื่อนก็เดินนำหน้าออกไปแล้วนะครับ อ่านี่ก็เป็นส่วนของห้องลูกเสืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นห้องที่ผมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับผมมันมีหลายห้องมากๆเลย เนี่ยจนถึงสุดนู่นเลยนะครับ ถ้าข้างในนะก็คือสุดนู่นเลยนะครับ แล้วก็ อีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์ชั้นนี้ห้องนั้นเช่นเช่นกันนะครับ แล้วก็จะไปห้องเรียนนะครับ เพื่อที่จะไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับผม ก็ก็คือคาบสุดท้ายนั่นแหละครับจนสุดท้ายนะครับ ผมก็ต้อง มาเดินกลับบ้านนะครับ เดินกลับบ้านแบบชิลๆสบายๆแล้วก็กลับบ้านก็หลับไปเลยนะครับ นอนเลย ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมยิงซับและแชร์กันด้วยนะครับผม ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ผมก็ Comment มาด้านล่างตอนนี้ได้เลยนะครับ ผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
คือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ให้ฉันทรมานไม่ต่างกันฉันก็ทำได้เพียงแต่ว่ามองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน